เมื่อผมเอาฟอร์เรนไปเรือน ในโหมด 1-1 ROV จะเป็นยังไงไปดู หรือว่าไง
รับสู่ ROV
โอเคเดี๋ยวเอาจะเลื้อนไงรู้ไหมนี่เลยแชทมีไว้ทำไม <laughs> กูโดนแบนแน่
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3
กูโดนแบนไหม
วินาที
นี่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 อยากเจอไก่อยากเจอไก่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อยากเจอไก่ว่าไก่น้อย ไก่น้อย ไก่น้อยไก่น้อยไก่น้อย มาดิ มันเป็นบอทปะวะไอ้เหี้ย I love TikTok มา เฮ้ย อยากเจอไก่น้อยว่ะอยากเจอไก่น้อยว่ะ มาลำลำแล้วลาลำแล้วลาลำเฮ้ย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  อันนี้คือผมปลอมใจให้มันนะปลอมใจให้มันนะปลอมใจให้มันนะ เอ้ยอ่อนให้เฉยๆไอ้ไก่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว